วันนี้เราก็จะพามาแบ่งกอบอนสีปลูกกันนะคะ อันนี้เราก็ เซาะไว้บางส่วนแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆเห็นนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เขาแตกกอออกมาได้เยอะเลยนะคะ กอแม่เขาจะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็แตกมาได้ 8 หน่อนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะแบ่ง 3 หน่อไปให้เพื่อนนะคะ นี่ อันนี้เราก็ใช้ง่ายๆค่ะ เอามีด หรือจะอะไรก็ได้นะคะ ตัด ระหว่าง หน่อที่เขาติดกันได้เลยนะคะ แล้วเราก็เซาะออกนะคะ แบบนี้ เห็นไหมคะ เขาจะขึ้นแล้วค่ะ ส่วนหัวเราก็จะโดนตัดจากมีดแล้วนะคะ ถ้าเขาแตกเยอะ เขาไม่พอเราก็ต้องขยายนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เราก็แตกแบ่ง ง่ายๆนะคะ